สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับโซนกล้องนะคะ วันนี้นะคะโซนกล้องนะคะมีโปรโมชั่นลดราคา 90% นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะลด 90% นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ twin lens ปกตินะคะร้านของเราขาย 4,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะลด 90% นะคะ ตัวนี้ 400 บาทเท่านั้นถูกมากๆนะคะ อันเนี้ยถูกเหมือนได้ฟรีเลย ก็ไม่ได้ฟรีหรอก 400 บาทก็ถือว่าถูกมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาปกตินะคะที่ร้านนะคะขาย 2,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะลด 90% เหลือตัวละ 200 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมาก ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะร้านของเรานะคะ ราคาปกตินะคะขาย 3,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเปิดได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ 300 บาท ซื้อไปตั้งโชว์ก็ยังคุ้มนะคะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ หาที่ไหนไม่ได้นะคะทำเองก็ไม่ได้ สำหรับโซนกล้องของเรานะคะ ก็ไม่ได้มีแค่กล้องนะคะ ยังมีกระเป๋านะคะ วันนี้นะคะกระเป๋าปกตินะคะ ใบนี้นะคะ ราคา 150 บาทนะคะ วันนี้ลด 90% ก็เหลือแค่ 15 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ 15 บาทนี่นะคะ เหมือนวิ่งไล่แจกเลยค่ะ ถูกมากๆราคานี้ ถ้าเป็นใบใหญ่นะคะ ใบนี้ก็ราคาปกตินะคะ 300 บาทนะคะ ถ้าซื้อวันนี้ก็ 30 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้วันเดียวนะคะ มาถามหาโปรลดราคาแบบนี้อีก ไม่มีอีกแล้วนะคะ ราคานี้โปรนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารีบมากันนะคะ มากันเยอะๆสำหรับขาตั้งกล้องนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 400 บาทนะคะ ถ้าแบบตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ 400 บาท วันนี้ลด 90% เหมือนกันก็เหลือ 40 บาทเท่านั้น ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะก็ 600 บาทนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ มีเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้นะคะราคาเต็ม 600 บาท วันนี้ก็เหลือ 60 นะคะ ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ไซส์นี้นะคะ 800 บาทนะคะ 800 บาทก็เหลือ 80 บาทนะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับโปรโมชั่นลดราคา 90% นะคะ เป็นการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ที่รวมกล้องฟิล์มที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ มีที่นี่ที่เดียว Lucky Home สำโรง สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ลดวันที่ 15 ตุลาคม 2563 นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะมาที่ร้านนะคะ เราจะทิ้ง location ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณการรับชมในครั้งนี้นะคะ ถ้ามีโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ลูกค้าดูใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ